ขอแนะนำร้าน Gas Top Up บริการเติมเกม pubg Mobile และเกมอื่นๆอีกเพียบ ถูกรวดเร็วปลอดภัยใช้เพียงแค่เลข ยู ไอ ดี การันตีด้วยผู้ใช้ สองแสน คน เปิดบริการมามากกว่า สี่ ปี และจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ติดตามข่าวสารได้ที่ทางเพจ Gas Top Up สนใจแอดไลน์เพื่อใช้บริการได้ที่ แอท gas top up อย่าลืมแอดด้วยนะคะ กราบสวัสดีค่ะ HUKEEHABA นะคะ วันนี้จะมาสุ่มในทางด้านของเพชรแดงนะคะทุกคนประมาณ ห้าสิบ ครั้งพอสุ่มไม่เยอะนะคะ เผื่อมีใครผ่านเข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกอะไรประมาณนี้ก็จะมาบอกนะคะ ในทางด้านของการสะสมเพชรแดงของฮูคีจะทยอยเก็บนะ ทยอยเก็บมาเรื่อยๆทุกอาทิตย์เนี้ย ในร้านค้าเขาก็จะมีขายนะคะ เขาจะรีเซ็ตทุกอาทิตย์เลย ถ้าสมมุติว่ากรณีใครที่เก็บคะแนนซีซั่นก็จะมีสิทธิพิเศษนะคะ ก็จะสามารถซื้อได้อาทิตย์ละสองเม็ดนะคะ เม็ดละเก้าสิบเก้าบาท แล้วก็สำหรับใครที่เติมเนี่ย ตรงร้านค้ากิจกรรมเขาจะมีให้แลกนะคะ ใช้คูปองแลกชิ้นละสี่คูปองนะคะ สามารถแลกได้สิบชิ้นก็จะเป็นเศษเพชรแดงนะคะ ไอ้เจ้าเศษเนี่ยสะสมสามสิบชิ้น รวมเป็นเพชรแดงได้หนึ่งชิ้นนะคะ แล้วก็มีของอื่นๆด้วย เหลือก็เอาไปแลก ทางด้านของวงล้อเพชรแดงนะคะ เขาก็จะมีการรีแล้วก็ยัดของเข้ามาใหม่ทุกๆสองเดือนนะ ของใหม่ที่เพิ่มเข้ามาก็น่าจะเห็นกันหมดแล้วเนาะ ก็มีของแดงด้วยกันทั้งหมดหกชิ้นนะคะ แล้วก็มีพวกสกินปืนเพิ่มมาอีกสาม สำหรับของรางวัลเก่าๆที่เคยมาให้สุ่มตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาก็ยังไม่เอาออกไปนะคะ สามารถแลกได้เรื่อยๆเลย แต่ก็ไม่แน่นะ เราก็ไม่รู้ว่า พับจี เขาจะเอาออกเมื่อไหร่หรือว่าออกตอนไหน <laughs> และการสุ่มนะคะของฮูคีเนี่ยจะสุ่มทุกอาทิตย์เลยอาทิตย์ละ ยี่สิบห้า ครั้งนะคะ ก็จะเสียอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อย กว่า ยู ซี ครั้งแรกของอาทิตย์ก็จะ ห้า ยู ซี เท่านั้น และหลังจากนั้นนะคะ สุ่ม สิบ ครั้งก็จะเสียอยู่ที่ สองร้อย ยู ซี อืม จะบอกว่ายังไงดี เดี๋ยวสุ่มไปแล้วก็เดี๋ยวเราดูกันไป สิบ ครั้งเนี่ย เราก็มาลุ้นอีกทีนะคะ ส่วนมากอะของรางวัลจะไม่ได้ ส่วนมากก็คือจะต้องไปเอาเพชรแดงเนี่ยไปแลกนะคะ อืม โดยปกติอะที่อยู่ที่สุ่มทุกอาทิตย์นะคะ ยี่สิบห้า ครั้งเนี่ยจะได้เพชรแดง อย่างต่ำเลยก็คือแน่ๆ หนึ่งเม็ด ได้แน่ๆอยู่แล้ว เพราะว่ามันมีการันตีสุ่มครบ ยี่สิบห้า ครั้งต่ออาทิตย์นะคะ โอ้โห โบเลย ยี่สิบ ผ่านไปละ สามสิบ หืม อันนี้มันจะมีการันตีครบ สี่สิบ ด้วย แล้วก็สุ่มได้ด้วย อู้ สามสิบ ครั้งตอนนี้ได้มาแล้ว สาม เม็ดแล้วนะ จะบอกว่าทุกอาทิตย์ที่สุ่มอ่ะ มันสามารถสุ่มได้รับตั้งแต่ หนึ่งถึงสาม เม็ด แล้วแต่ดวง บางทีก็ สี่ เม็ดนะคะ คือดวงดีจริงๆนะ สี่ เม็ดเนี่ย ถ้าดวงดีมากๆก็คือของออก ชุดออกอะไรอย่างเงี้ย สี่สิบ อู้ อู้ อันนี้ก้อนที่สี่ ใช่ไหม ก้อนที่สี่แล้ว ห้าสิบแล้วนะคะ สุ่มแค่ ห้าสิบ ครั้งพอนะ เป็นสายประหยัดนะคะ <laughs> หุ้ย ได้สกินปืนถาวรด้วย โอ้ ดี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  สุ่มไปทั้งหมด ห้าสิบ ครั้งนะคะ ประมาณ หนึ่งพัน ยู ซี ได้เพชรแดงมา สี่ ชิ้นเลย แล้วก็เศษด้วย กี่ชิ้นไม่รู้ไม่ได้นับ ถ้าใครอยากรู้ก็ลองย้อนกลับคลิปไปดูนะคะว่า ห้าสิบ ครั้งของพี่ยูคีเนี่ยได้เท่าไหร่นะคะ ตอนนี้ก็มีสะสมอยู่ที่ ยี่สิบสี่ ชิ้น ยังไม่แลกนะ เก็บไว้ก่อน ตอนนี้คือแบบพี่ยูคีก็ใส่เซตนี้เลยนะ ไม่ได้เปลี่ยนเลย ใส่ชุดนี้เล่นตลอดเลยนะคะ <laughs> ใครเจอเจอก็ทักทายกันได้นะ ไอตุดซ่านะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะจ๊ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะ บ๊ายบาย